สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ Minecraft มันไม่สามารถที่จะ ลง add-on ได้นะครับผมผมก็เลยรื้อฟื้นความหลังนะครับผมมี challenge หนึ่งที่เป็นการท้าทายผมก็คือ ผมห้ามตายเด็ดขาดครับผม ถ้าผมตาย ผมจะยกเลิกการเล่นเกมมันทันทีครับผมนี่คือ challenge ของผมนะก็คือเอาง่ายๆคือเอา challenge นี่ก็คือผมต้องเป็นคนหลัก ต้องเป็นตัวละครหลักที่ห้ามตาย เออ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  ทำไมมันสั่นๆ เก็บไว้ตุนเสบียงไว้ เฮ้ยหมาตาแดง เฮ้ยแกะเต็มเลยอ่ะ ผมได้ที่นอนแล้วไอ้
เอ้ยคุณเป็นหมาป่ากินเจ
ใช่มันมากินแกะเร็วมากนี่นะหมวด hard เดี๋ยว ขุดทางลงก่อน
คุณทำอะไร
ผมเล่นหมวด hard แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอยู่ใต้ดินก่อนนะวันนี้
เรียนไม่มีธงมีบอล
โอเคโอเคนี่นี่จะละ จบ วางไป เผาเลยแล้วกัน กันไม้เอ้ยไม่มีไม้นี้ แย่ละ มืดคนขุดขุดไม้สดมาให้หน่อย ขุดไม้สดๆอ่ะ
จะไม่ออกจากบ้านกลางคืน
หืม
จะไม่ออกจากบ้านกลางคืน
แล้วอ้วนอยู่ไหนนี่
บ้านดีแล้ว อยู่บ้าน
อ้าวมีบ้านด้วยเหรอ มาเลย
จะเอาไปดู
มาเลยเจ้าซอมบี้
เอาเพื่อน จากการเมื่อกี้เปิดระเบิดเมื่อกี้ผมเกือบแตก
อู้ skeleton หนึ่ง
เลือดรีช้า
โอเคน่าจะยังปลอดภัยอยู่ รีบขุดแล้ว โอ้มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
ได้เสียงเดียว
ลุง เดินตามมานะปิดทางก่อน อ่ามีแสงแล้วอุ่นใจ
ความเป็นความสูงมันจะ มีแลกเหรียญไม่เท่ากัน
รู้เองแหละเด็ดไปเลย โอ้โหตรงนี้ ระเบิด ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ก็เลย
อุ้ย มา
ไปเลย เสียงไม่หน่วงเลย เสียงเสียงมันหน่วงผมเรียกคนเป็นแล้ว
มันเรียกมันไม่ได้ยินเพิ่งเพิ่งได้ยินแบบ ได้ยินแป๊บเดียวแล้วก็ตู้มแล้วไม่ทันละ โอเคจบแล้ว